สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับคุณครูพุทธิพัฒน์พิญโยกุลพัฒน์นะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องสัดส่วนนะครับ สัดส่วนนะครับก็คือประโยคที่แสดงการเท่ากันของอัตราส่วนสองอัตราส่วน เรียกว่าสัดส่วนนะครับ x ต่อสี่เท่ากับเก้าต่อสิบสองนะครับซึ่ง x ต่อสี่เราก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า x ส่วนสี่ เท่ากับ เก้าส่วนสิบสองนะครับ ซึ่ง x กับเก้าก็จะเป็นจำนวนของสิ่งของที่เหมือนกันนะครับและสี่กับสิบสองก็จะเป็น จำนวนของสิ่งของที่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เราจะหาค่าของ x นะครับหาค่าของ x เราก็จะใช้วิธีการคูณไขว้นะครับคูณไขว้ก็จะเป็นสิบสอง x นะครับคูณกับสิบสองจะเท่ากับจากนี้ก็จะเป็นเก้าคูณกับสี่นะครับ เก้าคูณกับสี่ครูใช้จุดแล้วกันนะครับใช้จุดแทนการคูณจุดที่อยู่ตรงกลางนะครับแทนการคูณก็จะเป็นลักษณะการคูณไขว้ลักษณะแบบนี้ นะครับ ตัวส่วนไปคูณกับตัวเศษฝั่งตรงข้ามนะครับ เสร็จแล้ว ค่าสองค่าที่คูณกันจะมีค่าเท่ากันนะครับเราก็จะใช้การแก้สมการจากวิธีคูณเราจะแก้ด้วยวิธีหารนะครับก็ จากสิบสองคูณนะเราก็จะเอามาหารด้วยสิบสองทั้งสองข้างสิบสองก็จะไปอยู่ฝั่งด้านเก้าคูณกับสี่นะครับก็จะเป็น x เท่ากับ เก้าคูณสี่ส่วนด้วย สิบสองนะครับเสร็จแล้ว ก็มีสองวิธีนะครับวิธีแรก เราก็จะเอาเก้าคูณสี่ ได้เท่ากับสามสิบหกนะครับซึ่งสามสิบหกหารด้วยสิบสองก็จะเท่ากับสิบสอง สามเป็นสามสิบหกนะครับส่วนวิธีที่สองเราจะใช้การทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับโดยการหา หอรมอของแต่ละ ทั้งสองนะครับทั้งเศษและส่วนมาหารเช่นตัวนี้แม่สี่นะครับหารทั้งเศษและส่วนก็สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสองนะครับ แล้วเราก็ยังหารต่อได้อีกเมื่อว่าเศษเป็นเก้าส่วนเป็นสามก็ใช้แม่สามหารต่อสาม สามเป็นเก้า สาม หนึ่งเป็นสามนะครับ x ก็จะได้เท่ากับ สามคูณกับหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งนะครับสาม หนึ่งเป็นสามหารด้วยหนึ่งก็จะเท่ากับสามเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคูณหนึ่งหรือหารหนึ่งเราก็อาจจะไม่เขียนก็ได้นะครับเราก็จะได้เป็น x เท่ากับสามนะครับ แค่นี้ก็ เสร็จครับลองตรวจคำตอบดูสิสามคูณสิบสอง สามสิบสองเป็นสามสิบหกนะครับเก้า สี่ สามสิบหกก็จะได้เป็นสามคูณสิบสอง กับเก้าคูณสี่ สามคูณสิบสองเป็นสามสิบหก เก้าคูณสี่เป็นสามสิบหกเท่ากันแสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วครับ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเป็น ห้า ต่อ x นะครับ เท่ากับ สิบ ต่อ ยี่สิบหก อ่า ทีนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเศษส่วนซะ เป็นเศษ ห้า ส่วน x นะครับ เท่ากับ สิบ ต่อ ยี่สิบหก นะครับ ทีนี้เราก็จะใช้วิธีการคูณไขว้เหมือนเดิม ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้า คูณ ยี่สิบหก เท่ากับ สิบ คูณกับ x แล้วเราก็จะแก้สมการด้วยการคูณจากคูณก็จะแก้ด้วยวิธีการหารก็เอา สิบ มาหารทั้งสองข้าง สิบ ก็จะมาฝั่งนี้เป็น ห้า คูณ ยี่สิบหก ส่วนด้วย สิบ นะครับ ฝั่งนี้เอาหารด้วย สิบ แล้วก็จะเหลือแต่ x นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้วิธี ได้สองวิธีอย่างที่ตัวอย่างเมื่อกี้ทำไปให้ดูนะครับ จะคูณก่อนแล้วค่อยหาร หรือจะตัดทอนกันก่อนแล้วค่อยคูณกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ในที่นี้เราก็จะใช้การหารนะครับ การหารด้วยการหารทั้งเศษและส่วนนั่นเอง ใช้ แม่ห้านะครับ ระหว่างห้ากับสิบ เห็นไหมครับ แม่ห้าหารได้ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า หนึ่ง เป็นห้า ห้า สอง เป็นสิบ อ่า เราก็ยังมองอีกครับว่าเศษยี่สิบหกกับส่วนสองเนี่ยก็ยังมี อ่า ก็ยังสามารถที่จะหารกันได้อีก เราใช้แม่สองนะครับ สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ก็ได้เท่ากับสิบสามนะครับ เราก็จะได้เป็น x เท่ากับ หนึ่งคูณสิบสาม ได้ สิบสาม สิบสาม หารด้วยหนึ่งก็เท่ากับสิบสาม ก็ตอบ สิบสาม นะครับ อ่า เราลองตรวจคำตอบดูซิ อ่า เป็น ห้า คูณกับ ยี่สิบหก กับ สิบ คูณกับ x นะครับ ซึ่ง ห้า คูณ ยี่สิบหก ห้า หก สามสิบ อ่า ใส่ศูนย์ทด สาม ห้า สอง เป็น สิบ บวก สาม เป็น สิบสาม ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สิบ คูณกับ x คืออะไรครับ x คือ สิบสาม ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ อ่ะ ถูกต้องครับผม นี่ ส่วนตัวอย่างนี้นะครับนะถ้าเกิดนักเรียนไม่อยากเปลี่ยนเปลี่ยน หลายครั้งนะครับ นักเรียนอาจจะสลับกันก็ได้เป็น จาก ห้า ส่วน x นะครับ เท่ากับ สิบ ส่วน ยี่สิบหก เรากลับกันก็ได้เป็น x ส่วน ห้า ครับ และเท่ากับ ยี่สิบหก ส่วน สิบ อ่าสังเกตว่ามันจะเป็นคู่ นะครับ คู่ของใครของมันนะครับ แล้วเราก็ใช้วิธีการคูณไขว้นะครับ คูณไขว้คูณไขว้แล้วก็แก้ด้วยวิธีการหาร นักเรียนจะสังเกตว่า สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว ห้า ก็จะไปอยู่กับกลุ่มของตัวเลขนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหลือแต่ x ตัวเดียวนะครับ x ตัวเดียว ดังนั้นเราก็ไม่ต้องคูณไขว้ทั้งหมดก็ได้ เมื่อ x อยู่เป็นตัวเศษแล้ว เราก็เอา ห้า จากหารขึ้นไปคูณได้เลย ก็จะเป็น x เท่ากับ ยี่สิบหก คูณกับ ห้า ส่วนด้วย สิบ แล้วเราก็ใช้แม่ ห้า เหมือนเดิมครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ใช้หารต่อเลย สอง หนึ่ง สอง สอง สิบสาม ก็ได้เท่ากับ x เท่ากับ สิบสาม เหมือนกันครับ ถ้าเกิดมันเป็นทศนิยมบ้าง เช่น เก้า ต่อ สิบสี่ เท่ากับ แปดจุดหนึ่ง ต่อ x นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เป็น เก้า ส่วน สิบสี่ เท่ากับ แปดจุดหนึ่ง ส่วนด้วย x เห็นไหมว่าตัว x เนี่ย ตัวแปรของเราเป็นตัวส่วนนะครับ เพื่อให้มันสะดวกง่ายขึ้น เราก็กลับกันเลยเป็น สิบสี่ ส่วน เก้า เท่ากับ x ส่วน แปดจุดหนึ่ง แล้วเราก็เอา แปดจุดหนึ่ง นะครับ ไปคูณฝั่งนี้ เพราะมันเป็นหารนะครับ ก็เอาไปคูณก็จะได้เท่ากับ สิบสี่ คูณกับ อ่า คูณจุด แปดจุดหนึ่ง แล้วก็หารด้วย เก้า นะครับ เท่ากับ x เอาละ ก็ใช้แม่ เก้า นะครับ หาร แปดจุดหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ อ่า เราก็ลองมาหารดูนะครับ แปดจุดหนึ่ง หารด้วย เก้า ก็ เก้า อะไรเป็น แปด ครับ ไม่มีก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ก็ได้ ศูนย์ นะครับ ลบกันก็เหลือ แปด เท่าเดิม เมื่อถึงนี้เราก็ใช้วิธี เราก็เลื่อนมาเลยครับ เป็น แปดสิบเอ็ด ส่วนจุดเราก็อยู่ให้ตรงกัน แล้วก็มองเป็น แปดสิบเอ็ด นะครับ เก้า อะไรเป็น แปดสิบเอ็ด เก้า เก้า ได้ แปดสิบเอ็ด นะครับ ลบกันก็เหลือ ศูนย์ ไม่เหลือเศษนะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ใช้ สิบสี่ คูณกับ เก้า นะครับ ก็จะได้เป็น x เท่ากับ สิบสี่ คูณกับ ศูนย์จุดเก้า ตรงนี้เราก็จะเป็น สิบสี่ คูณกับ เก้า นะครับ เราไม่ต้องเอาทศนิยมมาก็ได้ เก้า สี่ สามสิบหก อ่า ใส่ หก ทด สาม เก้า หนึ่ง เป็น เก้า บวก สาม เป็น สิบสอง เสร็จแล้วเรามาดูทศนิยมครับ เป็น หนึ่ง ตำแหน่ง เราก็มาจุด หนึ่ง ตำแหน่ง เราก็จะได้ว่า x เท่ากับ สิบสองจุดหก ครับ อ่า เสร็จแล้วครับก็จบไปแล้วนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับ หากไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ สวัสดีครับ